พระรามลูบหัวมันเบาๆพลางเอ่ยว่าเจ้าคือเงาสุดท้ายของนางใช่ไหมแมวไม่ขานตอบแต่จากแววตาเศร้าและเต็มไปด้วยความผิดพระรามรู้ว่านี่คือผู้พิทักษ์คนสุดท้ายที่พยายามช่วยสุดชีวิตหลังจากที่นางสีดาถูกลักพาตัวมณีลอยถูกพัฒนาการไว้ด้วยโซ่เวทมนต์แห่งอสูรมันพยายามดิ้นหนีแต่ยิ่งดิ้นเงาของมันก็ยิ่งเลือนหายในโลกของวิลาเวทเงาเปรียบเสมือนดวงจิตหากไร้เงาแมวเวทจะไม่สามารถดำรงอยู่ในมิตินี้ได้อีกข้ายังไม่ตายแต่ก็ไม่ใช่สิ่งมีชีวิตแล้วเสียงของมันเอ่ยเบาๆในนภาพระรามและพระลักษณ์พามณีลอยไปยังถ้ำเวทมนต์บนยอดเขาพินผาถ้ำนี้มีพลังเวทแห่งการติดต่อระหว่างโลกผ่านกระจกจิตแม้แมวจะไร้เงาแมวเวทจะไม่สามารถดำรงอยู่ในมิตินี้ได้อีกข้ายังไม่ตายแต่ก็ไม่ใช่สิ่งมีชีวิตแล้วเสียงของมันเอ่ยเบาๆในนภาพระรามและพระลักษณ์พามณีลอยไปยังถ้ำเวทมนต์บนยอดเขาพินผาถ้ำนี้มีพลังเวทแห่งการติดต่อระหว่างโลกผ่านกระจกจิตแม้แมวจะไร้เงาจิตของมันยังสามารถสื่อสารผ่านทางเวทเงาสะท้อนและเฝ้ามองนางสีดาในคุกใต้บาดาลแห่งลงกาคืนหนึ่งในน้ำผืนนิ่งของกระจกเวทนางสีดานั่งอยู่ลำพังในคุกหินมองออกไปยังดวงจันทร์เลือนลางน้ำตาคลอในดวงตาเธอพร่ำเรียกเบาๆมณีลอยหากเจ้ายังอยู่ได้โปรดให้ข้าได้ยินเสียงเจ้าอีกสักครั้งจากอีกฟากหนึ่งของกระจกเงามณีลอยที่ไร้เงายืนอยู่เบื้องหน้ารูปสะท้อนมันยื่นใบไม้แห้งที่เก็บไว้จากสวนแห่งมิถิลาวัตถุแห่งความทรงจำและเปล่งเสียงครั้งสุดท้ายผ่านคลื่นเวทสีดาข้ายังอยู่แม้มองไม่เห็นข้าอีกแต่หัวใจของข้าไม่เคยละทิ้งเจ้าเสียงนั้นดังก้องในจิตของนางสีดาเธอสะดุ้งน้ำตาร่วงและรู้ในทันทีว่าเขายังปกป้องเธออยู่แม้จะไม่มีเสียงไม่มีเงาแต่ความรักของมณีลอยยังส่งผ่านรอยนิ่งเงียบที่ดังที่สุดในโลกหลังจากส่งเสียงสุดท้ายมณีลอยล้มตัวลงที่ปากถ้ำร่างของมันยังคงมีอยู่แต่ไม่มีเงาทอดบนพื้นพระลักษณ์กระซิบเบาๆมันคือแมวแต่ใจของมันสูงส่งยิ่งกว่าทหารพันนายพระรามเอ่ยเสียงสั่นมันไม่ใช่เพียงแมวมันคือเงาสุดท้ายของคนที่ข้ารักที่ยอดเขาพินผาในคืนเดือนดับภิกษุเวทตนหนึ่งนามว่าพระอาจารย์ไพศาลเดินทางมาจากอโยธยาเขาถูกเรียกมาโดยพระรามหลังเห็นมณีลอยไร้เงาและจิตวิญญาณเริ่มลางเลือนแมวตัวนี้มีจิตวิญญาณที่บริสุทธิ์รักเจ้าของเหนือทุกสิ่งมันมีสิทธิ์จะเข้าสู่พิธีเสียเงาซึ่งเป็นเวทขั้นสูงสุดในบรรดาวิลาเวทพิธีเสียเงาคือการแลกตัวตนกับความเป็นไปได้เมื่อวิลาเสียเงาอย่างสมบูรณ์มันจะสามารถแปลร่างเป็นพลังเวทที่บิดงอความจริงหนึ่งครั้งเพื่อเปลี่ยนชะตาของผู้ที่มันผูกพันที่แต่มันจะหายไปตลอดกาลในคืนเดือนดับพระรามวางร่างมณีลอยลงกลางวงเวทพระลักษณ์ก้าวถอยหลังพระอาจารย์ไพศาลร่ายเวทเสียงต่ำขณะมณีลอยค่อยๆเงยหน้าขึ้นทั้งที่ไม่มีเงาใดปรากฏใต้เท้าหากเจ้า